จากกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีของทางช่องเจ๊ตู่พารวยเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้อยู่โรงพยาบาลหนองกุงศรีเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าพอดีกับแม่ค้าลอตเตอรี่เพิ่นเข้ามาในโรงพยาบาลจ้ะ ก็เลยว่าจะให้ยายลาวหยิบลอตเตอรี่ให้ เพื่อว่าสิเป็นสิริมงคล หาเทื่อได้รางวัลที่หนึ่ง ยายหยิบลอตเตอรี่ให้แหน่เด้อ เอามาแม่ค้า มา มาให้ลาวหยิบเบิ่ง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เจ๊ตู่สิได้ พี่เด้ขึ้นมาเลย เด้ขึ้นมาให้ลาว เอาหยิบเบิ่งดู เจ้าสิเอาตัวใด มานอนโรงพยาบาลพี่น้อง เพิ่ง บ่ต้องลุก เดจับเลย เอาใบหนึ่ง เดเอาเลย มัก มักบ่ หยิบอีเดาไปโลด เออ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เสี่ยงดวงลองเบิ่ง เอาตัวใด คิดว่า เอาใบนั่นบ่ เอา ปึ๊ด มันสิขาดเด้ล่ะ เบิ่ง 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 เอาพี่น้อง เอาหยิบให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เข้ากับเลขตัวเก่าพี่น้อง 230272 ค่ะพี่น้องเอฟซี อ่ะ สวยมากเลยสำหรับเอฟซีเจ๊ตู่พารวยเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอฟซี สามารถเอาไปจัดนำได้ เพราะว่างวดนี้เลขติด 6 ค่ะพี่น้อง เอาค่ะ จักบาทละแม่ค้านี่ 100 เนาะค่ะเนาะ เอาพี่น้อง 100 แลกล้าน พี่น้อง 100 แลกล้าน อ่ะ เอา อธิษฐานสาธุ เอาให้ถืก ให้ลูกได้วิดทุกข์วิดยากเบิ่งกันน่ะ หยิบลอตเตอรี่แล้วพี่น้อง ยายหยิบลอตเตอรี่ให้ เพราะว่ามื้อคืนนี่ มื้ออื่นรวย 100 แลกล้านเด้อพี่น้องเด้อ 100 แลกล้าน อธิษฐานว่าจั่งใดล่ะ
ให้ถืก
ฮะ
ให้ถืก
ให้ถืกซื่อๆ บ่
ให้ถืก
ให้ถืก เอาแม่ค่ะ เอา ขอบคุณมากๆ ค่ะ พะนะพี่น้อง อธิษฐานว่าให้ถืกพะนะ นี่เด้อค่ะเด้อ ตรงกันกับวันที่เจ๊ตู่จะไปถวายพระแก้วมรกตอยู่วัดไอ้อันบ้านเจ้าของพอดีพี่น้อง ท่านใดอยากได้นำ มันเป็นเลขตัวเก่าพี่น้อง งวดผ่านมาวังหันมันออก งวดผ่านมาวังหันมันออก 7 เอ้ย 272 งวดนี้ยายหยิบลอตเตอรี่ให้ 672 พี่น้อง โอ้ มันคือมาตัวเก่าล่ะ โอ้ย แมงวันอยู่โรงพยาบาลก็มีบัดทีนี้ มักกะจัดเด้อพี่น้องเด้อ ขัดก็ผ่านจ้ะพี่น้อง ยายลาวหองก็รู้สึกโต มื้อวานนี้ลาวเป็นหลาย มื้อวานนี้ลาวเป็นหลาย มื้อนี้ลาว พอแต่ลาวรู้สึกโตปุ๊บ เจ๊ตู่ก็มีแม่ค้าลอตเตอรี่เข้ามา เจ๊ตู่ก็เลยให้ลาวหยิบให้ ได้ลอตเตอรี่ตัวนี้ล่ะ มื้อคืนนี่ฝันบ่
บ่ฮู้เมีย
บ่ฮู้เมียเลยติ หองก็ฮู้เมือยามมื้อเช้าพี่น้อง ไข้ขึ้นมื้อคืนนี่แล้ว คิดจั่งใดยังหยิบลอตเตอรี่ตัวนี้
จักแล้ว
จักแล้ว คิดว่าสิถืกบ่
ถืก
ถืก รางวัลที่ใด
รางวัลที่ใดก็ซ่าง
ขอให้ถืก
ขอให้ถืก
รางวัลที่ใดก็ซ่าง ขอให้ถืกว่าซั่นพี่น้อง อยากให้ลูกวิดหนี้วิดสินวิดทุกข์วิดยากว่าซั่นเพิ่นว่า <coughs> เอา เอฟซีท่านใดมักนำก็จัดเด้อจ้ะเด้อ ขัดก็ผ่าน คุณยายลาวนอนบ่รู้สติ หงก็ตื่นขึ้น ลาวก็หยิบลอตเตอรี่ให้ค่ะ รวยๆ กันทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ